สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับวันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับรอบเย็นนี้ก็มีสัก3คลิปนะครับ จริงๆเขาจะมาส่งผมอีกชิ้นหนึ่งก็ไม่รอแล้ว ก็ status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีครับเป็นอะไรผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับวันนี้ตัดก็ใช้คัตเตอร์ของ WorkPro นะฮะ คัตเตอร์คางหมู คมมากครับ อ๋อโอเคฮะเป็นอาหารเสริมที่ผมสั่งนะช่วงนี้ผมสั่งอาหารเสริมเยอะนะ ตัวนี้เป็น ฟักข้าวแคปซูลนะฮะบัวคำ เป็นฟักข้าวแคปซูล ก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับพวก ระบบทางเดินปัสสาวะนะครับบำรุงต่อมลูกหมากทางเดินปัสสาวะเป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสมุนไพรฟักข้าวนะครับ ผมก็ไม่เคยทานหรอก ก็อยากจะลองดู ก็รอบนี้ก็สั่งมา3ตัวเลยบำรุงเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะต่อมลูกหมากนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นฟักข้าวก็เป็นแคปซูลนะฮะทานง่าย ย้ำนะครับไม่ใช่ยานะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับสกัดจากธรรมชาติ 100% นะครับ ผลฟักข้าวที่เราเอามาทำเป็นน้ำสกัดกินกันนะฮะ ขวดก็เป็นตามนี้เลย สารสกัดจากฟักข้าวเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่า เป็นแคปซูลกินยากไหม นี่นะเขาก็มีซีลมานะ นี่นะครับ ก็เป็นแคปซูลนะฮะทานง่าย นี่นะฮะ เป็นแคปซูล ย้ำนะครับว่าไม่ใช่ยานะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บำรุงระบบทางเดินปัสสาวะนะครับของฟักข้าว เป็นแบรนด์บัวคำนะครับ ฟักข้าวแคปซูลนะครับแบรนด์บัวคำ ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนๆในช่องนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการซื้อสินค้าออนไลน์รอบนี้ผมสั่งจาก Lazada เป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากร้านบัวคำนะครับ เป็นสารสกัดจาก ผลฟักข้าวนะครับบำรุงเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะนะครับพวกต่อมลูกหมากอะไรพวกนี้นะครับย้ำไม่ใช่ยานะครับเป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ